เกนเนอร์เลเซอร์เฮ้ยอันล่างคือรีโลใช่ไหม
โอ้ไม่
ทากรทากรทากร
มีอะไรให้สนุกเลยอ่ะ
ทากรไงควายรีโลไปวู้
อีโมกันเลย
<laughs> วอยมันคืออะไรอะวอยคืออะไรวะผมไปวอยดีกว่าเหี้ยตัวผมวาร์ปไปวอยอะตอนกดโหวตอะอะไรอะทุกคนอยากโลเหรอไอสัตว์
เอ้าอะไรอ่ะ
<laughs> ได้วอยเฉย
ก็อันเนี้ย
กะมาโลแท้ๆพี่
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
อ๋อที่มันเก่งขึ้นทุกคนนี่หว่าวอยซิมไบโอตอะติดเชื้อ
อ่านยาวเกินไม่อ่าน
แต่แม่งยาวจริงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยาวจัด
ฝรั่งแบบบีมเมอร์เหี้ยผมยืนคนเดียวผมได้ด้วย
เฮ้ยผมไม่ได้ที่ของตัวไปยกกัน
พี่ได้ดาเลียกับเอ็กโคเฮ้ยเอ็กโคนี้เราต้องไปอะไรต้องไปอะไร
เออกอดไงพี่
โชว์แกดไง
กดแม่งไอ้สัตว์โชว์แรมมึงด้วยปื้มผมยังเอาไอ้นี่มาอยู่ปะ ปื้มนี่ระบบใหม่พี่จะมาขายปื้มชอบแพนโดล่า item ปะที่มันสุ่ม item ด้านข้าง
อืมก็พอได้อยู่พอชอบ
ปื้มสามารถหยิบ legend มาแล้วแบบอันแรกปื้มเจอแพนโดล่า
ชอบพอตัว
item แบบการันตีอะ augment อะปื้มชอบปะปื้มชอบ
คือหยิบมาเพื่อหา augment แบบ
มันเป็นระบบใหม่ระบบ
การันตี
legend ก็คือเลือกเป็นตัวละครอะแบบเลือกเอ็กโคเลือกเหมือนเลือกแชมเปี้ยนอะไม่เห็นได้นี่เลยวะพิวโทเวอร์
พี่ต้องคอร์สไปเลย
ได้มึงพูดเองนะอย่าร้องไห้นะ
ผมฟอร์สด้วย
เฮ้ยกูได้เอ็กโคมาแล้วเนี่ยขาดแค่2ตัวเอง
แต่ผมขายถูกผมก็ได้พี่
ไปไหนเราขายทูม
ลุงไม่ไหน
อันนี้อะไรสีโกใช่ไหมเมอร์อินโนเวเตอร์พิวโทเวอร์ยูนิตจะได้ attack speed แล้วก็ได้เอ็กโค
เอ๊ะ คือไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะตัวที่วางอยู่ในนี้เหรอ
after refresh shop 25 ครั้งอ๋อจะได้นี่ไงตัวที่2ปั๊บขอได้ปะ ทำไมเมื่อไหร่กูจะได้ขายแล้วได้พิวโทเวอร์เหมือนกับเขามั้งอะควยเกมกากไอ้เหี้ย
ใจพี่
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop แนวสาเอ้ยอะไรอ่ะหลุมวอยนี่คืออะไร
นั่น
ใช่พี่อะไรพี่
ก็บอกให้อ่านมึงไม่อ่านเองเอ
ยาวเกินพี่
เก็บไว้ก่อนให้มันซึมยังไม่ซึมซับฟิวโทเวอร์
อ่ะกูไปยืนแล้วเอ้ย ผมไม่กล้าเอาตัวไอ้นี่ไปยืนว่ะมันคืออะไรวะ
อุ้ย
ตัวม่วงมาเลยคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
น่าจะเก่งแค่ตัวนั้นปะ Void Symbiote จะติดเชื้อในบอร์ดของคุณหลังจาก สู้กับ PVE หลุมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะสร้าง damage แรงขึ้นแล้วก็รับ damage แรงขึ้นใช่ปะวะหรือว่าถึกขึ้นวะมันเขียน reduct อะ
อ่า
reduct น่าจะลด damage ปะ
แบบ
The Hex Grant 20% damage reduction แปลว่าอะไร
ลด damage 20% ลดปะ
ก็คือลด damage 20% ถ้าอยู่2แถวหน้าแต่ถ้าอยู่2แถวหลังจะสร้าง damage แรงขึ้น 20% ก็เข้าใจง่ายเหมือนแสงเลยอะ2แถวหน้าถึกขึ้น20
ทำให้
เปอร์2แถวหลังแรงขึ้น20 เปอร์ยี่ตัวม่วงชิบหายสัตว์
อ๋อโดนเดิมมาเสียศาสตร์ต้นเกม
โอ้ยพีเฮ
ตัวแม่งอย่างม่วงไม่นะดีมาผม ตอนนี้เราไปอะไร R เราไป R ได้
อาเตียพี่
อ่ะปื้มนี่
ชื่อปื้มครับ
ไง
จุดเรียกกูมีชื่อ
<laughs> มันฮาไงคนนี้มันฮาสุดอ่ะคนนี้มันตัวตึงกันนึงอ่ะ
เฮ้ย
10โกนะเธอหน้าเราเวล5แล้ว
เธอหน้าผมจะขายทูมแล้ว
ใครเขารอกันในเน็ก
มันต้องรอสิพี่ผมเพิ่งได้พิวโทเวอร์2ตัวเอง
เขาขายอันแรกแล้วเขาก็ฟอร์สกันเลยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไม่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 อย่างนั้นไม่ถูกต้อง
เขาดูเน็กไม่ไหวว่ะ
แล้วพี่ขายได้พี่ได้ไหมล่ะพี่ก็ไม่ได้
<laughs> ก็มันต้องรีบไปเลยไงมันจะได้เลือกถูกไง
เออ เรื่องไม่มาเสียใจทีหลัง
เออกูขอให้มึงไม่ได้สัตว์
พูดอย่างนี้
<laughs>
ไป
โอ้ยผมมีเกวนว่ะเกวน Shurima
easy เกมง่ายๆพี่
ได้ปะเดี๋ยวมึงไม่เจอไฮเมอร์อ๋อไม่มึงหยิบทูมอีกอันหนึ่งกันล่ะ
เดี๋ยวผม <laughs> ใช่โอ้โหไปต่อ
<laughs> อันนั้นต้องหยิบทูมอีกอันหนึ่งเพื่อการันตีเจอยิงมันซามิหลาปักปัก Shurima ชาลินเจลองวอลวิกโซโล่เว็บมอนยังไม่เคยได้วอลวิกสักทีวิโปโลเดินมันมีตีนที่เท้าด้วยนะวะเห็นปะมันวางรอยเท้าอะ
มีรอยเท้าด้วย
เออรอยเท้าเหมือนปื้มเลย
แล้วที่เกรดแล้วเหรอ
เก่งปะ
มาจากไหนอะเสกเหรอ
วิว 5ไงเฮีย2%
โกงเกิน 2%เจออะ โอ
ครับปกติ้ต้องกี่เปอร์เซ็นต์
0.5
เอวไหนนะ
อยู่ท่าคืออะไรวะ
เกลียดเยอะก็ได้พี่
ทำไมอ่ะ
เพราะคนเกลียดเยอะอยู่แล้ว นี่ ชื่อปื้มครับ แต่มีคนหนึ่งอะเกลียดเยอะกว่า
ใคร
ชื่อเว้นครับ
อ่ะพี่เอาโปโลยืนตรงหลุมพี่จะได้โปโลพี่จะเป็นตัวสีม่วงปะเนี่ยน้องน้องนั่งน่ารักจัด
พี่โปโลหยุดผมเอาทีให้ยืน
ปื้มคนดูบอก
ที่ให้เป็นสีม่วงแล้วอะ
อยากได้เสียงชื่อปื้มครับเอาไว้ใช้บ้าง
สมัคร member มาได้นะครับ สมัครวันละ 1,000 บาทนะครับผม
เท่าไหร่นะ
วันละ 1,000
แปลกว่ะ
หนึ่งรหัสใช้ได้หนึ่งเครื่องนะครับผม ถ้าอยากใช้2เครื่องก็ต้องจ่าย 2เท่า
เครื่องเดียวด้วยเหรอ
คุณนะ
นะครับผม ไม่แชร์เหมือนNetflix นะครับ
อุ้ย
พี่ก็แชร์ไม่ได้ครับ
ปื้มพักพิง
ไม่แชร์ในบ้านไง แชร์ในบ้านได้
นี่ไงหลุมเปลี่ยนแล้วนี่ไง
เปลี่ยนแล้ว
พี่ขึ้นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้โฮ อ้าวเหรอ
ไม่ปื้มไปถึง
อ๋อเหรอ อ๋อ คนละ
<laughs> ไอ้ปื้มขำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ ไม่มีความเข้าใจผิด
เอาแล้วชาวาอะไรอ่ะ
ชาละวัน
นี่ผมจะเล่นสแตร์กูเป็นเฮียอะไรวะ สแตร์
ใจในเด็ด
แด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 
<laughs> สแตร์เตอร์จิตสี่ ใครเขาแต่เดเฮียอะไรวะแล้วก็เอาฮาคนเดียวไงนานๆมาก็แบบไม่เผื่อใครอะ
เจ้ายึดแคว้นแต่น้องเอ๋ยมา
โลสองอันนี้ปะอยากดูได้เลย ลองดิสแทนก็คือยืนห่าง ไปได้ ตังตะกะตังตะกะตังเฮ้ยอาเซียถ้าเกิดมันกุนซูโชจินเนี่ยมันจะลูปไปนี่ได้ให้เราได้ไหมทหารทรายมันจะแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆปะว่าไงขอความเห็นหน่อย
ไม่แน่ใจ
เคยเล่นพี่แต่ไม่เคยใช้กุนซูโชจิน
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงคือแบบทหารทรายมันจะ stack จน over ไหมเนี่ยจูเก่าผมก็ไม่มีผมต้อง IE อาเซียไปนะเกียไปรอของวะ
โอ้คนนี้เมียโอแล้ว
เอพี่มีเกวนพี่มีเชนเอว่าไง
ในนาซัตอะพี่ในอาเซีย
ไอควายเวล6มา2ตัวก็เก่งแล้วอย่ารีบดิอย่ารีบ
ต้องนา 2ดาวเลย
2ดาวมันเก่งไปทหารมันจะพุ่งปะมันน่าไม่เกิน3ไม่รู้เหมือนกันนะมันสูงสุด3ถ้า3มันจะพุ่งนี่ไงนาซัตพวกมึงอ่ะ พูดเองนะไม่ใช่หมิ่นหมายถึงพวกมึงพูดเองนะ
หมิ่น
<laughs> ชูรี5ละ ชูริฮะอาโซอาซุบิสเตไม่ห้ามกันดูไหนเพิ่มลอง
หืมอะไรพี่
เดี๋ยวเคลสามดาวเหรอ
เกือบเล่นละ
เอามันก็ต้อง hyper roll เคลถูกหรือป่ะเหมือนพี่ตอนพี่เล่นพี่ก็3ดาวตอน
แต่เดมาเซียห้าด้วย
3-2
ของตึงจัด
ลืมขายเคลไอ้ปื้มอ่ะไอ้ปื้มเคลตัว1บาทเคลตัว1บาทความสามารถคือตอน1ดาวอ่ะไม่มีอะไรตอน2ดาวทุกๆ3ครั้งตีเป็นคลื่น
ไฟเริ่มไหม้สบงปะ
ตอนเวล6เคลปื้มจะตีเป็นคลื่นตอนเวล9เคลปื้มจะ auto ทุก auto เป็นคลื่น แต่เคลตัว1บาทนะปื้มเงียบอีกแล้วอะ
ยังไงพี่อาเซีย
ไอสัตว์ยอร์เดนกูก็อยากเล่น
<laughs>
มันมีคอมยอร์เดนเคลไหม
ฮะ
เย้ยโดนขโมยไปแล้วโยเดินอะไรนะ
ยอร์เดนเคล
เคล
ไม่มีไอ้สัสไม่แต่ปกติปื้มจบเวล7ไงปื้มจะไปเล่นเคลได้ไงเคลมันจบเวล9นะ
เคลจบอะไรเวล9คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่จบเวล9ผมจบเวล7
ก็ใช่ไงก็บอกอยู่ว่ามันจบเวล 7 1 บาทมากกว่า5
ตายก่อน
บาทครับเสร็จนี้
แล้วพี่ไม่ขายตัว5 บาทเลยให้ผมฟังเลยเหรอ
<laughs>
ตัว1 บาทเนี่ยผมเพิ่งสังเกต มียอร์เดนยอร์เดนมันมีอะไรนะ3 บาทอะไรอะไร3ดาวอะไร
โยเดิน4 ดาว
พี่แต่พี่ไม่ขาย5 บาทให้ผมฟังเลยเหรอ นะ
<laughs> ไอ้ปื้มมันตลกเมื่อกี้จังหวะนี้มันซิทคอมจัด
เพิ่งสังเกต1 บาทไอโชแก่ก็1 บาท
5 บาทคาเซนเต้คาเซนเต้มันเตะออกนอกกระดานได้
ไปซินพี่
ดีซิน3 บาทก็ทำได้ไหม
ลีซิน3 บาทมันต่อยพื้นอันนั้น
แต่ออนอกกระดานไม่ได้ไง
ไม
มันลีซินต้องลีซิน5
่
บาทอันนั้นนะ ตลกยี่ปื้มอ่ะเพิ่งสังเกต ผมเพิ่งจับไต่พี่ได้เหรอ
อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
เพิ่งสังเกตขายในตัว 1 บาท
ได้อะไรกัน
อะไร
ลุมติ๊กกี้ลุมติ๊กกี้
1%
มิวออมิวออมิวออไม่เห็น
<laughs> นิ้งตองไอ้เหี้ย36แม่งได้ให้มือแล้ว1%
มาคิวโทเวอร์6ละ
อ่ะแล้วถ้าแตกชนะมังกรเท่าไหร่ละอ๋อ7อยู่เลยแม่งน้อยดีว่ะ
7 อยู่พี่ยังไม่แพ้อะตอนเล่
มันชนะไงมันก็ได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
ไม่เป็นไรผมมีไฮเมอร์
ขอเล่น Shurima หน่อยครับ Shurima แม่งมีแต่ตัวแพง
มีแต่ของตึงๆนะตอนนี้
นั่นแล้วจบแล้วมันได้อะไรชนะเมื่อกี้
ได้เลสแชมเปี้ยน
ก็คือมันให้ลูกแก้วมาเลยโง่ๆนะ
ใช่ลูกแก้วทองอันหนึ่งเลยพี่
โดน nerf เอาจริงปะเชื่อกู
โดนแหละ
เนี่ยมึงดูคิดดูมึง spike ตั้งแต่36อ่ะแล้วมึงได้ dupe เนี่ยแบบ ใช่เหรอมันตลกปะเนี่ย
มันโกงไปอ่ะ
ใครสู้ได้อ่ะถ้าสมมติมึงได้อีก dupe หนึ่งมึงไฮเมอร์2ดาวก็เรียบร้อยเกมหมา สบายสบายไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วสู้มอนได้อะไรปะ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันไปอยู่แถวหน้าแล้วเว้ยเทียบโพโทโง่มากเลยประเทศอันนี้ไม่ต้องหยิบนะไม่มันเลย ลาเวนเดอร์ซีอะไรเนี่ยใครเป็นคนหยิบมานะ
พี่อ่ะ
พี่คนเดียวพี่พี่คนเดียวพี่อันนี้
แล้วกูยืนคนเดียวแล้วได้เลย
ไปผมเผาแรงๆเลย
พี่หยิบอยู่คนเดียว
อารมณ์เหมือนเล่นวันฟอร์ออ
ไม่ผมบ่นให้ฟังไงว่ามันไม่ค่อยสนุกอ่ะอันเนี้ยอยากลองหลายๆอันไงเฮ้ยเขาก็เร็ว3ดาวว่ะอ๋อเขาเป็นเทเซกเตอร์
เป็นเดมาเซียรีโล
โดนเขียวฟาดรัวๆเลย
ไม่แน่นะอาจจะมีความสนุกซ่อนอยู่
เดี๋ยวผมไปดูเน็กก่อนไหนว่าลูกแก้วเป็นไงวะเน็กอ๋อนี่ไงเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เนี่ย
ไอเทม
ได้ตังค์ด้วย
โกงจัด Savage Win My Sword หรือว่าการ์ดคืออะไร Game of Tomb of Trail ก็คือได้ทูมเหรอ ใช่ป่าวะอุ้ยอาเซียมา
ได้ถูกแล้วก็ชิ้นส่วนพี่
ขวยขายไม่เห็นได้ Shurima เลย ชูริมามัน
ได้พิวทาวเวอร์พี่
มีใครเป็นบาชั่นป่าวะอ๋อมี พิวโทเวอร์เฮียอะไรของมึงวะ ไอ้ที่นี่ก็จะมีแต่พิวโทเวอร์ไอ้สัตว์ เอาละขายก็ไม่ได้กูต้องเลือกของก่อนอีก แล้วกัน
โอ้ยสีม่วง
อ๋อผมไม่มีทาริยาเลยนี่นะทาริยาหายอะ
ก็เจอพี่2 บาท
เวล7แล้วนะทำมาเดียวของมึงแปลว่าอะไรแม็ก โอ้ย
ไม่เกิน 10 ลาวพี่
<laughs> ชูรี5
นี่ได้อีกละ ปิ้วได้อะไรดาบ
อ๋อเชนก็เป็นบาชั่นนี่หว่าโอเคเราได้แล้วมันมาตั้งแต่1-2แล้วพี่ไม่ได้ซื้ออ๋อเหรอเก่งยังไงจับผิดกูเนี่ยอ๋อช่วยใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ อาเซียผมเหลืออะไรวะใจแอนเนาะไม่ก็อาร์คแอมไม่ก็ฮอตได้หมดเลย
โอ้โหตีกาลิโอไม่เข้าเลย
เออนี่ไงถูกแล้วก็คือ ทหารจะตันอยู่ที่3แล้วก็ทุกครั้งที่ทหารครบเนี่ยอาเซียก็จะแดดถ้างั้นโชจินไม่ช่วยก็คือต้องเลือกเอาว่าจะโชจินหรือเจอกุนซูแต่มานา50โชจินไม่ต้องอ่ะ ถ้างั้นอาเซียสล็อตโชจินคือกากมากเอ้าผมเพิ่งเห็นเลือดกูจะตายเลยนี่หว่าอยู่ตายแล้วอยู่ตายแล้วกูต้องอาเซีย
หยิบไฮเบอร์ไปแล้วไอ้
โอเคก็เหมือนครั้งแรก cast แรกก็คือเสกทหาร1 2 3พอครบ3ก็คือทุกครั้งที่ cast ก็จะพุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆถ้าเป็นโชจินก็คือจะพุ่งรัวๆพุ่ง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 รัวๆตี
ได้ของอีกแล้วนี่หว่าอู้แชมป์ดุ
เซีย2ไอ้นี่ไงทาริยาเจอแล้ว ย่าชูรี7ไอ้ชูรี7แล้วครับ เดี๋ยวผมตี นี้ทิ้ง ได้ดาบคืนมา ตีหมัดกูได้ดาบคืนมาไอ้เหี้ยพ่องตายแล้วโมเรโลก็ไม่รู้จะใช้ทำไมในตี้
ไว้ถือดาบไง
Shurima โมเรโลคือสว่างมากอะนะทีโมตัดฮิวได้คาเซโอเปียตัดฮิวได้ไอ้เหี้ยแล้วกูได้โมเรโลน้ำตากูจะไหลเนี่ยคือผมมีสแตติสแล้วอะแล้วทีโมแม่งก็ตัดฮิว ไอ้แคสโอเปียก็ตัดฮิวแล้วแม่งเอาโมเรโลมาให้กูไอ้กาเหมม <laughs> กาเหมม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 กาเมกาเมฮะนี่เป็นไงโอ้โหนาทาสองเลย
ศาสนาปะเนี่ย อ๋อการเมือง นี่ไง
เอาเว้ยเกมส่งแล้วเว้ย
เคยดูป่าวันพีซอ่ะ
เกมส่งแล้วเว้ย
ไอที่อาเซีย2 ดาวเหรอ
เออก็แปะเลยควายขี้โกงอย่างไม่ยุ่งกูเรากูโกงมั่งคอมนั้นอะรอจังหวะที่ให้ได้เล่นแม่งก่อนไม่เอาธงไปให้ไอ้นี่เหรอ
ผมมีแชมป์บานอะไร อันไหนอ่ะ
เทอร์เลตอะ
เฮกเหรอ
ไม่เทอร์เลตอะ
โกงกว่าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชอบอะได้ดุกทองมาอย่างละสองแล้วเหรอ
โอแกสิ
สองอันครับ
โอ้สัส
ก็ใส่แล้วให้เบอร์2 ดาวเลยก็ได้แต่จะทำ3 ดาวดีกว่า
<laughs> ก็ทำสองไปก่อนเดี๋ยวมันก็ให้มาอีกไอ้ควาย
เฮ้ยเลือดร้อยพี่เอ้ยพี่รอฉันดูต้อง8 อัน
เขียนนะ
8 อัน
ควาย
ยัดตัวเดียวเลยไง
กดออกไอ้เหี้ยกูไม่ให้เห็นได้สัตว์ไปดู YouTube เอา
<laughs>
เห็นไหม
ใน YouTube ก็ไม่เจอเจอแต่คนกดออกใส่
ได้อยู่เนาะตอนนี้
<laughs> ไอ้ปื้มมันตลก
ต้องไปดูแบบว่าที่ทีมงานเขาออกแบบมาเป็นตัวแบบลอยๆอยู่ในโปรแกรม
อันนี้ผมขึ้น9ได้แล้วก็ J4 ลงแทนเชนแล้วก็ลงชื่ออะไรเนี่ยสเวนนะจะได้ status จริงๆลง J4 ก็เลยได้ status 3แล้วนี่หว่าแต่ที่มันเป็น2 3 4สเวนก็ไม่ต้องเล่นปะอย่างน้อยเชนมันได้อินโวกอะโอ้ไม่มีตีของเลยเหรอคุยอาเซียผมจบไอ้นี่ปะ จบอาร์คแอง คุยโมเรโลต้องอยู่ที่ใครวะ ที่เกมมันหมาเกินอะเด็กมี damage เวทปะมีด้วยเรามี multicaster ด้วยถูกไหม อาร์คชั่นดับเบิลใจแอน ทีโม่ไป ไมโลเจโฟ <laughs> คือมันตัดฮิวอยู่แล้วไงก็ใส่เพื่อเพิ่มสเกลไว้เฉยแต่อาเซียเก่งกว่าคนดู Shurima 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 เอเล่นอะไรอย่างเงียบเลยเกมไม่เอา ไอ เอไปไหนปิดไมค์ไปแล้ว
ก็เจอแต่แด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 ไปแล้ว
ปกติเห็นมันชอบพูดเนี่ยหันกลับไปที่เอหายไปแล้ว อาเซียนะครับคุณซู IE R Angel Staff นะครับเสกทหารตัวที่1เสกทหารตัวที่2เสกทหารตัวที่3เมื่อครบ3ทหารแล้ว3ทหารก็จะพุ่งไปพร้อมกัน แล้วก็แทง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 เข้าไปแทงเข้าไปแทงแทงจิ้ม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  จิ้มไอ้สัตว์
เฮ้ยผมแพ้เคลอ่ะ
กูมาละไอ้เน็กออนไฟ
แพ้เคล
ไหนแชมป์รูปเสกนี่เสกแชมป์รูปให้กูดูนี่ไม่ได้
ไม่เห็นจริงเลย
ไม่เอา9แล้วมึงไม่โหลดเหรออ๋อสโลโล50 บาท
ใช่โซโลโล50 บาทพี่
หมิ่นจัดจัดการมัน Shurima
จะซื้อ5 บาททุกตัวในเกมนี้
เนี่ยพี่เจอเคลมันพยายามขึ้น9อยู่ปะ มันเดินมาเท่าไหร่วะเดินมา
มาเจ็ดอยู่
มา7
7เดินมา7เจอชูริ7เชี่ยไก่ผมโดนซีซีสัตว์ ฆ่ามัน ไป โอ้โหกาลิโอ3ดาว ไม่ไหวเลยผมไม่ไหวกาลิโอ3
โอ้ยไม่ตายนะไอเนี่ยตัวเนี้ยไอเหี้ยเนี่ยมันแย่ง
ใส่แต่คีปไอ้นี่แล้วกันอัคชั่นว่ะผมไม่หยิบคาเซนเต้อะ
<laughs>
นี่ฉันลืมไปเลยว่าหมอนี่ก็อยู่ใน Shurima
ลืมไปแล้ว
ก็มันครบ7ตั้งนานแล้วไงก็แบบไม่ได้นึกถึงมันอะเองไปไหนมา
ตายมาพี่
เอชูริ7ไม่เห็นเก่งเลย
ไม่รู้พี่ตอนผมโดนผมว่าไม่เก่งนะ <laughs> ตอนที่เราเจออะพี่
ผมมาเจอฟิวเทเวอร์อีกคนนึงนาซัตพี่ ถึกๆเลยนะเว้ย นี่ไซออนมันมาสตันหลังเรา เวไซออนเป็นซอมบี้ไปแล้ว อาเซียจัดการให้หมด
อ่า
แต่ก็พัดไก่
อุ้ย
พิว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  เฮ้ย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  โอเค
สวยพี่
top four ว่ะน้องๆ
โอ้โห
ฮะ ฮะ
เฮ้ยอันนี้อะไรขายอ่ะขายหรือว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ขายพี่มันค่อยกด
ไม่ได้ขายเก็บได้
เก็บครั้งเดียวได้4 อันนะ
ไม่พี่ค่อยๆมาค่อยๆมาเฮีย
เออไม่ได้มาอีกได้อีกอันหนึ่ง
อ๋อตกใจเฮียกูตกใจอย่าเพิ่งทำใส่กูไอ้สัส
ค่อยๆมาเฮียไป
ไม่ทำไม่ทำจะไม่ทำจะไม่ทำ
ฮะ
ไอ้เชี่ยขี้โกงดูดิมาดูดุ๊บมันดิ ไอ้เชี่ยแม่ง nerf แน่นอนคอมโง่ๆนะ
เฮียอะไรอ่ะ
ยี่ดุ๊บเป็นล้าน ได้มากี่อันแล้วนะ 4แล้วเหรอ
ร้านเป็นมนุษย์
สี่อันครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขายไก่ด้วยโลต่ออีก
เหี้ย ยังซื้อไก่ทำไม
ฮะไม่ใช่ไก่ขายทีเฮก
ทีเฮกเหี้ยคอมอย่างกู
แล้วให้เทคโนโลยีเป็นแชมป์ยุคนะ
เออ
เฮ้ยเจอวอย ไอ้แม็กนี่หว่าไอ้ดัดคุง ไอ้ไงดัดคุงระเบิดไปเลยเจอเทพเจ้าไก่พี่
อีกอันนึงโป๊ะโอ้โหครับกู
แม้ว่าไก่พี่เก่งไหม ดุบ4 อันสัตว์
เนี่ยจบเธอเนี่ยต้องทำมาแล้วไม่งั้นฉันหน้าไม่ได้ทำมัน
ใช่ใช่ใช่ค่อยขาย
เอาว่าต้องทำแล้วนี่หว่าเพราะพี่น่าจะตายละ
ไม่เป็นไรผมวินเทจให้ได้
มีแต่เทม damage ว่ะแม่งเลย
มีทุกวัน
มาแล้วจ้าได้อะไรได้ตังค์ได้รีฟอร์ส
ยังมีฟอร์
โอ้โหการเบรดแสง
เนาะ คอมเมนต์เส
เดมาเซีย
โหนี่ใครได้เอง
ตังหมดแล้ว
มันมีสามมันได้สามดาวอีก
ไอ้เชี่ยมันลักเก้า ใคร3 ดาว
ไอ้เชฟไอ้สาวนี่
ไอ้เนี่ยกันนะ
ใช่พี่
ใส่ลงไม่ทัน
ผมมาไม่ทันพี่
มึงจะเตะกูออกนอกกระดานทั้งสนามเหรอ เอ้ย
ไม่เป็นไร
เดมาเซียเวีย Shurima คนดู ย่าย่า
เนี่ย
ย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
หายเลย
เดมาเซียมากกว่าเอ้ย
เห็นว่า
Shurima มากกว่าเดมาเซียวะไหนคาเตนเต้3เชียวันมีนายดิมันไหวปะวะ
โอ้โหได้มาอีกก้อนหนึ่ง
ฮะ
มันไหวอะวะมันวันมีนายไหวปะ
ไม่ใช่ มันทำอะไรได้อะตอนสามดาว
Damage 1000% stun 10 วิ
stun 10 วิ
เอามาแค่
damage 1000% วันมีนายไม่น่าไหวปะลองเหรอ
มันแค่คนเดียวอ่ะมันแค่คน เออ
ลอง
มันเป็นแค่คนเดียวอ่ะ
มา
ข้างหลังหายด้วย
ใส่ที่แพ้ให้ด้วยนะ
ใส่เทมด้วยบูบับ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 
ต้องใส่กันเบียดแสงดิ
เฮ้ยหรืออะไรวะหรืออะไร
หายไปแล้ว
มาดิมาดิ ไอ้เชี่ยเจ้าของ Shurima เจอกับ Shurima ไอ้นี่ก็ตัวหลบตัวบังตัวมึงอะ
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วบุกไป5ตัว 3ตัว
เหี้ยตลกว่ะพิว
ไปหมดแล้ว
เหี้ยก็เท่เลย
พี่ตัวไหนต่อดีตัวไหนต่อดี
เหี้ย ค่อยส่งเป็นตัว5 บาทหน่อยไม่เอาตัวนั้นแหละเท่แล้วเราทีละตัวดิ เดี๋ยวน้องไปขายฝันถ้ามันเหลือดุกยันดุก2 อันเอง
สอง
จะทำได้เหรอถ้าทำได้ก็เอาคาเซนเต้ออกเปลี่ยนตัวเชี่ยอย่างเท่
ไอตัวเดียวอาทอก
ไอ้เหี้ยโลเกิน
เอา
อ้าว
ได้แล้ว
เปลี่ยนตัวเอาคาเซนเต้ออกคาเซนเต้ออกคาเซนเต้คาเซนเต้ออก
ยกสามดาวพี่ ขาย ขาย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 
วันมีนาไปมีนาใส่
เออ ขายขายขาย
เปลี่ยนตัว
อะไรก็ได้ใส่ไปก่อนนะ
ใส่ทันไหมเนี่ย
เออ
ตัวไม่ใหญ่เกินใส่ไม่ติดไอ้เหี้ย
เออ
แล้วเราเอาโปโลหลบ
อืม
มาแล้วเปลี่ยนตัว
บุกครั้งแรก
บึ้ม
โอ้โห
เหี้ยแรงจัดโอ้โห เหี้ยแม้แต่ Shurima ก็ไม่สามารถต้านทานดาคินตัวนี้ได้เลยเนี่ย ไม่ตายเหรอเฮ้ยโลอีกมีอีกแล้ว
ต่อไม่มีดุมแล้วไม่มีดุมแล้วพี่
อันนี้กูเหมือนเป็นกระสอบทรายให้ยี่เน็กกระทืบไปซะ แต่คาเซนเต้เท่กว่าว่ะแต่เอทอก็เก่งแหละเท่ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เจอสักตัว
หรือว่า
ไอออนขาดสี่
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเซตนี้ 1v9 ได้นะเว้ยเน็กไม่เหมือนจันหน้าที่กูได้นะเว้ย
ห้าดิ
ดีแล้วพี่
นี่ถือว่าดีนะครับมัน 1v9 ได้นะ
มันควรจะได้อะ
เอาแล้วจันหน้ากูอะ นี่ดาคินโอ้โหข้างหลังกูแตกเลยไอ้สัส
โอ้หายเลย
มันฟาดยังไงมาให้โดนข้างหลังวะ
เยี่ยมหาย
เฮ้ย แตก Shurima ประเทศล่มสลายสัสโดนดาคินบุก
ผมว่าใครเป็นเก่งกว่า
เต้แม่งเก่งชิบหายเลย
ฮันเต้เก่งกว่าฮันเต้แม่งเท่จัดอะ
แล้วไปออก ก่อน
ผมน่าช่องจีนนะเมื่อกี้แบบทำแบบกี่ตัว 3-4 ตัวไปเลย
พี่ก็เอาคลิปนี้ลงใช่ป่ะแล้วพี่ก็แปะหน้าพี่
เอาไปเอาไป
ไม่แปะหน้าพี่คนไม่ดูต้องแปะหน้าปื้มอุ๊ย
โอ้โหแปะหน้าพี่โอเพ่นดีกว่าคนดูเยอะกว่า
ชิปื้มครับ ชื่อคลิปว่าเมือง Shurima ล่มสลาย